มนุษย์ตาถลก โอ้โหนี่ต้องเซ็นเซอร์ว่ะไม่ได้ว่ะน่ากลัวอ่ะอ่ะข้อมูลนะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟโอ้ยเจ็บชิบหายเลยคุณผู้ชมวันนี้อยู่ผม F Pongpitak นะครับผมและวันนี้นะฮะหลายๆคนก็ได้ถามว่าทำไมอยู่ดีถึงมาร้องโอดครวญตั้งแต่หน้าคลิปผมเริ่มต่อยมวยแล้วไงคุณผู้ชมคือมันสะท้านไปทั้งร่างกายจริงๆนะครับผมก็อยากจะได้หมอนวดสักคนหนึ่งนะฮะมานวดแบบนวดตัวซะหน่อยแต่คือจริงๆเราก็เป็นคนรักครอบครัวเอาเป็นหมอนวดผู้ชายที่หำใหญ่ๆแล้วกันนะครับแบบแทงตูดฟินๆเลย <laughs> หยอกเล่นนะครับผมหยอกเล่นนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการหน้าจอแบบนี้นะฮะที่เราอยู่กันกับ top สิบ กับ ดี เจ เอฟ ครับผม อ่า top สิบ ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเป็นสัปดาห์ที่อาจจะแปลกกว่าสัปดาห์อื่นนะเพราะว่าปกติ top สิบ ที่เราทำกันจะเป็นเรื่องหลอนเรื่องตำนานเรื่องอะไรอย่างนี้ถูกปะแต่ top สิบ ในสัปดาห์นี้เราจะทำสิบหกยอดมนุษย์ผู้มีพลังพิเศษเหนือธรรมชาติฮะคือผมรู้สึกว่าแบบนั่งดูนู่นดูนี่ไปแล้วไปเจอกับบทความนี้วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมียอดมนุษย์อะไรบ้างอยากจะเอามาคุยมาบอกต่อคุณผู้ชมดูว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยเออเออพร้อมกันแล้วใช่ไหมงั้นเราเข้าไปดูกันเลยครับ
A few moments later.
อ่ะมาดูบทความเกริ่นกันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าคิดว่ามนุษย์ที่มีพลังพิเศษอย่าง X-Men เนี่ยจะมีอยู่ในแค่ภาพยนตร์เนี่ยผมบอกเลยครับว่าคุณคิดผิดฮะอันนี้กูจะทำทำเสียงเป็นเซอร์ลาวทำไมกูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะเพราะว่าบนโลกนี้เนี่ยมีมนุษย์ที่มีพลังพิเศษเยอะแยะมากมายและบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีพลังเวอร์วังอลังการไม่ต่างกับภาพยนตร์เลยเฮ้ยเกริ่นมาขนาดนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากอ่ะมาดูกันซิว่ามีใครบ้างครับผมคนแรกฮะมนุษย์ฟันเหล็กครับผมรัฐากริชนันเวรูชายผู้นี้มีฟันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสามารถสร้างสถิติลากสิ่งของที่หนักที่สุดในโลกได้แม้กระทั่งรถไฟด้วยฟันของเขาเองเฮ้ยแต่จะบอกว่าฟันแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องบอกว่าทั้งฟันทั้งคอทั้งร่างกายคือมันแข็งแรงหมดเลยอ่ะคอเขาเหงือกเขาหรืออะไรก็แล้วแต่มันมัน balance กันหมดเลยเว้ยอันนี้แสดงว่าโหเชี่ยแม่งแม่งโหดจริงคุณผู้ชมอ่ะอันนี้นะครับเป็นคนแรกมนุษย์ฟันเหล็กนะครับผมโอเคไปอันต่อไปเลยฮะมนุษย์ยางยืดครับจาเลอร์นี่มันลูฟี่ป่ะครับเนี่ยเฮ้ยมนุษย์ยางยืดอ่ะทำไมอ่ะเขาบอกว่าแดเนียลบรานิงสมิธฮะเป็นที่รู้จักในนามของนักดัดตนผู้มีชื่อเสียงไปทั่วโลกโดยเขาเนี่ยไปปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์โทรทัศน์หนึ่งเพื่อแสดงให้เห็นความสามารถในการดัดร่างกายของเขาได้โอ้ โอ้โห ดูไปดูมาก็น่ากลัวเหมือนกันนะคือจะบอกว่าการดัดร่างกายอย่างเงี้ยผมก็เห็นมาเยอะนะในประเทศไทยเราก็มีเว้ยแต่มันไม่ได้ดัดขนาดนี้คุณผู้ชมคือมันดัดก็คือยังอยู่ในข้อยังอยู่ในกระดูกอ่ะคืออันนี้มันมันหลุดคำว่าหลุดข้อหลุดกระดูกไปแล้วอ่ะคืออันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่โหดมากฮะแต่จะบอกว่าเป็นมนุษย์ยางยืดก็ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นมนุษย์ตัวอ่อนมากกว่าอันนี้ในมุมมองผมนะโอเคมนุษย์ยางยืดผ่านไปแล้วอันดับต่อไปครับมนุษย์กินเหล็กฮะ มนุษย์มนุษย์กินเหล็กกว่าถูกป่ะวะเนี่ย โอ้แปลกๆนะอ่ะมาดูกันสิเขาบอกว่ามิเชลโลลิโตฮะเกิดมาพร้อมกับกระเพาะอาหารที่หนาเป็นสองเท่ากว่ามนุษย์ปกติซึ่งเขายังบอกอีกว่าเขายังมีน้ำย่อยที่มีกรดแรงสูงสามารถช่วยในการย่อยอาหารที่แข็งและมีมวลมากกว่าปกติได้ด้วยซึ่งมันสามารถทำให้เขากินพลาสติกแก้วโลหะหรือแม้แต่เครื่องบินเล็กทั้งลำเข้าไปเขาก็ทานมาแล้วฮะไอ จริงปะเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะผมนึกถึงกัจจังในอาราเล่อะ <laughs> โอ้ยคุณผู้ชมผมขำแรงไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเจ็บท้องกูไปต่อยมวยมาเออคล้ายๆกับกัจจังอะเฮ้ยเขากินเหล็กเป็นอาหารเลยเหรอแล้วอย่างงี้พวกสารแร่ธาตุหรืออะไรมันจะไม่ไปตกค้างในร่างกายเขาเหรอวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็เป็นหนึ่งในยอดมนุษย์ที่น่ากลัวเหมือนกันก็โหดอยู่ฮะอเวนเจอร์เปิดรับต้อนรับคุณอยู่นะครับผมคุณมิเชลโลลิโตนะฮะอ่ะอันต่อไปเลยครับมนุษย์ตาถลก โอ้โหนี่ต้องเซ็นเซอร์ว่ะไม่ได้ว่ะน่ากลัวอ่ะอ่ะข้อมูลนะเคลาดิโอปินโตสามารถถลึงลูกตาของเขาให้ออกมาจากเบ้าได้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ลูกตาของเขาเนี่ยออกมาเกือบทั้งหมดเหมือนหลุดออกมาเลยซึ่งเป็นความสามารถที่แปลกที่สุดอันนึงของโลกที่ไม่มีใครสามารถทำได้ด้วยอุ้ยน่ากลัวเหมือนไอ้นี่เลยอะตัวการ์ตูนที่แบบมันถลนตาออกมาคุณผู้ชมอ่ะอันต่อไปฮะมนุษย์แม่เหล็กครับผมหลิวโถหลินชายผู้เกิดมาพร้อมกับพลังงานแม่เหล็กในตัวสามารถดึงดูดทุกอย่างที่เป็นวัตถุโลหะให้ติดตัวได้ซึ่งพลังแม่เหล็กของเขาเนี่ยสามารถลากได้ติดแม้กระทั่งรถบัสเลยทีเดียว เฮ้ยคนพวกนี้เขาเกิดจากอะไรวะเฮ้ยบางทีผมก็เริ่มอยากรู้แล้วคุณผู้ชมบางทีเราไม่รู้ไงว่าพวกความสามารถพิเศษเหล่านี้มันอาจจะเกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมหรือเขาแดกแม่เหล็กเป็นอาหารหรืออะไรยังไงกูก็เกาหัวไปหมดแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยมันดูดรถติดได้เลย เย็ดโดจริงปะเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้ผมชอบนี่ผมชอบอ่ะไปอันต่อไปเลยครับอันดับที่หกครับมนุษย์สิงโตครับเควินริชาร์ดสันมีความสามารถที่ดูเหมือนจะสื่อสารกับสิงโตได้เสือชีต้าและสัตว์ประเภทแมวใหญ่ๆเขาก็สามารถเล่นกับพวกมันได้โดยที่ไม่มีอันตรายเลยอ่ะจริงป่ะอยากได้ความสามารถนี้อ่ะ <laughs> อยากเลี้ยงสิงโตไว้ในบ้านอ่ะเออคือจริงๆผมว่าสิงโตมันก็คือแมวที่มีขนาดตัวใหญ่อ่ะมันมันคือพันธุ์เดียวกันเว้ยคุณผู้ชมอยากเลี้ยงแมวตัวใหญ่ๆอ่ะเมนคูนก็คงไม่ไหวเพราะว่าราคาแม่งแพงเกินนะคุณผู้ชมล่าสุดนี่โดน report มานะฮะเอาแมวแฟนมาเล่นวันเดียวโดนเลยครับผม โอเคไปต่อไปเลยฮะต่อไปครับมนุษย์คลื่นเสียงครับเบลอันเดอร์วูดชายผู้ตาบอดทั้งสองข้างจากสาเหตุที่เป็นโรคมะเร็งเป็นผู้ที่สามารถใช้ echolocation หรือใช้คลื่นเสียงสะท้อนในการจับตำแหน่งวัตถุรอบตัวเขาได้ดีที่สุดซึ่งพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับค้างคาวนั่นแหละโอ้ คือตาบอดแต่ว่าสามารถรับรู้ได้จากแบบเสียงสะท้อนอย่างนี้เหรอเขาบอกว่าเขาเนี่ยสามารถไปไหนมาไหนได้โดยที่เขาตาบอดเพราะเขามีความสามารถนี้เลยไม่เดินชนกับอะไรหรือถูกสุนัขหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามาทำร้ายเขาเลยครับเยโด เจ๋งอ่ะเฮ้ยความสามารถนี้เจ๋งอ่ะเฮ้ยอเวนเจอร์ได้อยู่นะเนี่ยโอเคคุณผู้ชมมาต่อไปฮะมนุษย์ไร้ความเจ็บปวดทิมคิดแลนด์คนนี้ผมรู้จักผมเคยดูคลิปเขาอยู่ใน YouTube เขาบอกว่าชายผู้นี้นะครับไม่มีความเจ็บปวดใดๆเลยโดยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เขาก็บอกได้แค่ว่าเรื่องภูมิคุ้มกันความเจ็บปวดของเขาเนี่ยมันทนมากกว่าคนอื่นมากซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ยทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคณะละครสัตว์ที่สามารถนำเหล็กเข้ามาเสียบตัวเองได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยฮะเอาจริงป่ะต่อให้เอาเหล็กมาเสียบจริงๆมันมันก็ต้องมีเลือดมันก็ต้องมีอะไรมั่งปะวะ โอ้ยขนลุกอ่ะอ่ะโอเคต่อไปฮะมนุษย์อัจฉริยะครับอืมโคนันแน่นอน <laughs> หลอกเล่นเอาดูกันแดเนียลแทมเมตเกิดมาพร้อมกับการเป็นออทิสติกอัจฉริยะทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาเขาสามารถจดจำค่าทศนิยมของ พี ไอ ได้มากกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ตำแหน่งป้ามึงคุณผู้ชมค่า พี ไอ ถ้าใครเรียนวิทยาศาสตร์จะรู้ว่าแค่สามตำแหน่งกูก็จะบ้าตายอยู่แล้วแต่ที่ สองหมื่น ตำแหน่งเคยบอกว่าบุคคลคนนี้เนี่ยสามารถพูดได้ถึงสิบเอ็ดภาษาสามารถคิดเลขได้โดยที่วาดภาพในหัวเขาและตอบโจทย์เลขยกกำลังยากๆได้โดยไม่กี่วิฮะเฮ้ยแต่จะบอกว่าในประเทศไทยเราก็มีคนคล้ายๆแบบนี้อยู่ป่ะผมเคยดูรายการซุปเปอร์จิ๋วหรือซุปเปอร์เทนนี่แหละที่แบบว่าเป็นเด็กอายุ สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะเออที่แบบเขาคณิตคิดเร็วอ่ะมีอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดทศนิยม สองหมื่น ตำแหน่งหรอกมั้งอันนี้ก็เกินมนุษย์ไปนะแต่สังเกตได้นะคุณผู้ชมส่วนใหญ่อัจฉริยะเนี่ยมักจะเป็นโรคออทิสติกหรือว่าเป็นโรคที่แบบเกี่ยวกับทางประสาทอะแต่ว่าคนเหล่านี้เขาก็จะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาหนึ่งอย่างเอออันนี้ก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะครับโอเคอันต่อมาฮะมนุษย์ผู้ไม่เคยหลับเอ้ยอันนี้ผมเคยเห็นอยู่เขาคือไทนอผู้ชายที่มีอายุหกสิบห้าปีและตื่นมาตลอดชีวิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยที่เขาไม่เคยหลับและไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายเลยอยากทำได้บ้างอ่ะไอ้ชื่อกูอดนอนแค่วันเดียวกูก็ล่วงแล้วนะอ่ะอันต่อมาฮะอันดับที่สิบเอ็ดครับมนุษย์ไฟฟ้าครับอันนี้นึกถึงไอ้นี่นะไอ้ Electrography ไอ้ตัวร้ายของสไปเดอร์แมนอ่ะเอออันนี้นึกถึงนึกถึงเหมือนกันเขาบอกว่าราโมแฮเนียชาวอินเดียผู้ไม่สะทกสะท้านกับไฟฟ้าและเขาสามารถปล่อยให้กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านตัวเขาได้อย่างสบายโดยที่ไม่มีผลอะไรแม้แต่นิดเดียวแม้แต่ไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเขายังโดนมาแล้วถึง หนึ่งจุดสาม ล้านโอห์มเลยทีเดียวโอ้ยขนลุก <laughs> จริงๆโดนแค่นิดเดียวกูก็ไปแล้วนะคุณผู้ชมโอเคอันต่อมาฮะมนุษย์ผู้ไม่มีวันเหนื่อยครับดีนคานาเซสผู้วิ่งมาราธอนชาวอเมริกันผู้ที่สามารถวิ่งติดต่อได้สามวันสามคืนโดยที่ไม่ต้องหยุดพักไม่ต้องนอนจากการทดสอบกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยเสียหายน้อยกว่าคนทั่วไปและยังปรับตัวให้เกิดความเคยชินจนไม่เสียหายอีกผลจากการทดสอบครั้งนี้สามารถสรุปได้ว่าเขาวิ่งไปเรื่อยๆด้วยความเร็ว เจ็ดถึงสิบ นาทีต่อไมล์ทำให้เขาวิ่งได้โดยที่ไม่หยุดพักตลอดชีวิตเลยก็ทำได้ครับ ถามจริง คนบ้าอะไรจะวิ่งได้ตลอดชีวิตโหดเกิน คือต้องบอกก่อนว่าวิ่งมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อมันเรื่องของระบบหายใจเรื่องของระบบหัวใจมันทุกอย่างเลยไงคุณผู้ชมเออเจ๋ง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 อันต่อไปฮะอันดับที่สิบสามครับมนุษย์ผู้จดจำได้ทุกสิ่งทุกอย่างสตีเฟนวินเทียเป็นญาติกับสตีเฟนฮอว์กินมั้ยเนี่ยไม่ใช่นะโอเคชายผู้เป็นอัจฉริยะผู้สามารถจดจำได้ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในหัวสมองเขาซึ่งจากการทดสอบโดยการพาเขาขึ้นไปบนฮอและพาไปดูวิวทิวทัศน์นิวยอร์กรอบเดียวเนี่ยปรากฏว่าเขากลับมาแล้ววาดรายละเอียดทุกอย่างได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โดยอาศัยความทรงจำเพียงเท่านั้นครับที่ยากจริงมั้ยเนี่ยเอาผมว่าคนคนนี้น่าจะได้เกรดสี่ตลอดเวลานะ <laughs> โอเคอันต่อมาฮะมนุษย์ผู้ไม่มีวันลืมคิมพีคชายผู้ที่จดจำเนื้อหาในหนังสือทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน เล่มซึ่งความสามารถพิเศษของเขาคือเขาเนี่ยไม่มีวันลืมและสามารถอ่านหนังสือได้ทีละพร้อมกันสองหน้าโดยใช้ตาซ้ายอ่านทางด้านซ้ายตาขวาอ่านทางด้านขวา ยังไงอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้มันจะเป็นมีมแบบตาแยกกันไม่ได้คุณผู้ชมมันทำได้ไงวะเขาบอกว่าและจากหนังสือที่เขาจดจำทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ยสถิติของเขาคือรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรจำได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แม้จะผ่านไปกว่า สิบ ปีแล้วก็ตามเขาสามารถจำได้หมดเลยปัจจุบันเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วปี สองพันเก้า ครับโอ้ย Inhuman ชัดๆอันต่อมาฮะมนุษย์ผู้ไม่เคยหนาวครับวิมฮอฟชายคนนี้ไม่ใช่แค่มีความอดทนต่อความหนาวเหน็บแต่คนคนนี้ไม่เคยรู้สึกหนาวเย็นเลย เคยทดสอบด้วยการเอาเขาเนี่ยไปอยู่ในน้ำเย็นจัดที่สามารถฆ่าคนได้ภายในไม่กี่นาทีปรากฏว่าอุณหภูมิร่างกายของเขาเนี่ยแทบไม่ลดเลยครับเฮ้ยไอ้คนพวกนี้นี่เขาแบบเกิดมายังไงวะเฮ้ยผมอยากมีความสามารถพิเศษอย่างนี้บ้างอะเฮ้ยเจ๋ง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 มาคนสุดท้ายครับเอ๊ะคนไทยนี่มนุษย์กินพริกฮะเอ้ยอันนี้ผมรู้จักผมเคยดูที่เขาบอกว่าเขากินพริกเป็นอาหารแบบอาหารหลักเลยแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะก็มนุษย์กินพริกครับเป็นมนุษย์ที่สามารถกินพริกได้เป็นกำๆโดยที่ไม่รู้สึกเผ็ดเลยแม้แต่น้อยแถมยังสามารถเอาพริกมาทาตัวทาหน้าทาตาทาได้ทุกอย่างยกเว้นกระเจียวอันนี้ผมแต่งไม่มีอะไรช่างมันเถอะ <laughs> ก็ยังสามารถทานพริก Ghost Chili ที่ว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดอันดับโลกซึ่งพริกนี้เนี่ยว่ากันว่าเผ็ดกว่าพริกขี้หนูสิบเท่าคุณผู้ชมพริกขี้หนูในประเทศไทยเราเนี่ยคือที่สุดของประเทศเราแล้วนะเขาบอกว่าเขากินพริกเนี้ยโดยที่เขาไม่มีความรู้สึกเผ็ดแม้แต่น้อยเลยเออเจ๋ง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 เฮ้ยแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงเลยว่ะผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นยอดมนุษย์มากๆและถ้าเกิดเราอยากเป็นยอดมนุษย์เนี่ยเราต้องทำไงคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าการที่เราเป็นยอดมนุษย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากเป็นยอดมนุษย์นะครับเราจะต้องเข้ามาอยู่ในเกม One Punch Man Mobile ครับผม อะไรขายของหน่อยไม่ได้หรือไง เดี๋ยวก็ฮุกซ้ายฮุกขวาโอ้ยเจ็บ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  <laughs> คือที่เล่าตรงนี้มาเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นแบบ Inhuman อยากเป็นแบบมนุษย์ที่มีพลังพิเศษเว้ยแล้วผมเพิ่งเห็นว่า One Punch Man มันเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานก็เลยอยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมครับเขาบอกว่า One Punch Man ตรงนี้นะครับผมเป็นเกมที่สร้างจากอนิเมะสุดฮิตที่เรารู้จักกันอยู่แล้วและจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ของ One Punch Man เลยทั้งตัวละครทั้ง skill ทั้งภาพทุกอย่างคือ One Punch Man ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการดัดแปลงไม่มีการเอาเนื้อเรื่องมาเพี้ยนทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันบิดเบือนจากเนื้อเรื่องหลักไปคือดีมากๆและตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกอีกว่าเกม One Punch Man ตรงนี้มียอดดาวน์โหลดเฉพาะ Southeast Asia เนี่ย
กว่า ห้า ล้านครั้งครับคุณผู้ชม
โหเยอะมากเลยนะซึ่งเกมนี้ผมมาได้เข้าไปเล่นมาแล้วบอกเลยว่าภาพเนี่ยมีความน่ารักตะมุตะมิมากๆเพราะว่าเขาอะไม่ได้ทำภาพมาเหมือนในการ์ตูนแบบจริงจังแต่ก็กวนส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าภาพในเกมอะมันคือเป็นแบบย่อตัวมาให้มันเป็นแบบ mini mini อะแต่ว่า skill ท่าทางพลังโจมตีคือเป็นคล้ายๆกับในการ์ตูนหมดเลยเว้ยซึ่งตรงนี้ผมชอบมากแล้วจะบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนวแบบคล้ายๆ turn-based เล็กๆแล้วก็เป็น story หน่อยๆเราก็จะสามารถหาตัวละครหาอะไรเงี้ยมาจัดทีมกันเพื่อทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นมี skill กันมี skill เสริมมี skill buff มีตำแหน่ง heal ตำแหน่งหมอตำแหน่งชนหน้าตำแหน่งเวทคือมีเยอะแยะมากให้เลือกสรรได้หมดเลยครับซึ่งตัวละครหลักๆเนี่ยมีหมดแน่นอนเพราะลิขสิทธิ์แท้ One Punch Man อาจารย์ไซตามะเจนอสทัตสึมากิหรือจะเป็นพวกตัวร้ายต่างๆอย่างโบรอสหรือตัวอื่นเนี่ยมีหมดเลยครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้ผมชอบมากๆเลยครับขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมผมเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าใครอยากสนใจอยากจะไปเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้ description นี้และ top comment นี้คุณผู้ชมกดปึ้มดาวน์โหลดและเข้ามาเล่นกันได้สุดยอดเกมที่ทำมาจากอนิเมะที่แบบฮิตมากๆซึ่งตอนนี้ผมรอซีซั่นสามอยู่ใครสนใจจริงๆระหว่างรอซีซั่นสามกดดาวน์โหลดและมาเล่นกันเลยครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เราด้วยและเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าอยากจะรู้เรื่องอะไร top สิบ หรืออะไรก็แล้วแต่อยากให้ผมทำอะไรลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมหน่อยแล้วกันและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะติ๊ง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 เอาเป็นว่าวันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย